ขายวันนี้ก็พรุ่งนี้ก็ขายข้าวเหนียวมะม่วงแล้ว
มาเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกัน
พรุ่งนี้จะขายหมดไหม
เดี๋ยวใส่ถุงเดี๋ยวขอถ่ายวิดีโอแป๊บ <laughs> เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ มา วันสุดท้ายแล้ว4 โมงก็รู้ผลนะคะ
ดูเลขอะไรของพี่อ่ะ
แวะซื้อ
ย่างหมึกย่างจ้าน้อง
นี่ชื่อร้านอะไรเนี่ยเดี๋ยวลงให้ เจ๊หง
เจ๊หงค่ะเจ๊หง
เจ๊หง เจ๊หงหมึกย่างนะคะ
ขอบคุณมากๆเจ๊หงเล่นไลน์เล่นอะไรก็ไม่เป็นด้วย
เจ๊หงหมึกย่าง เจ๊หงหมึกย่าง
ถ้ามีลูกค้าช่วยโฆษณาให้ดีมากเลยขอบคุณมากๆค่ะ
เนี่ยนะเดี๋ยว แบถุงเดี๋ยวจะถ่ายให้
จ้า
อ่ะหมึกย่างรวมมิตรวันนี้
จ้า
มีทุกอย่างนะคะลูกชิ้นย่างหมึกย่าง อันนี้ไก่จ้อหรือหอยจ้อ ไก่จ้อหรือหอยจ้อนี่
ค่ะไก่จ้อค่ะ
ไก่จ้อ หมึกไข่ย่างนะคะ มาดูหน้าแม่ค้าคนสวยกัน เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ ไปแล้วไปที่รถแล้วเหรอ
แล้วก็แวะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกัน มา ก่อนกลับบ้าน
หมึกย่าง